Bà đi đi Trăm yên, bò Ồ Nó giọt Chính khảo không nhắn nè Nhắn cái bánh này thế này mày đâu? Đi mà hả con thì À cha mày Thấy bình nhớ bò ไปขายอนะกระดาษอยู่ไซสโมนะอยู่ไกลเต๋อบ่อัญุงหะนะนำ้ำแขนเจ้าหันน้พาเมือเมืองนะ่ะโอ้ยสโมอเอ้ยนะยุงกินกดุเลยเกากรวด,ดอยู่หะนนะหมดอ,อ่ะมานี่คอยเข้ามาถามมานี่เนาะทางพระรักพระยัย,ยเพิ่นเห็นในคลิปไพ่เดะเนาะเพิ่นกเ็เลยแนะ่ยน้ำคอยเข้ามามื้อนี้กะ<อ>ที่ได้ขอยก็ว่สาสิบ่เข้ามาได้มันช่วยได้มื้อนี้10:00นงเดี๋ยวได้ขอยเข้ามา ແລະບາດນີ້ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້າຄວາມຈິງເດີ້ສະໂມເດີ້ໃຜເດໜ້າກໍເເທ້ບໍ່ແຕ່ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້າວ່າແມ່ນບໍ່ວ່າອັນໄພພະອັນນະເຈົ້າບໍៀຍໃຫ້ເຂົາບໍທລ สบายดีเดชสวัสดีเดชพ,พุ่ยพ่น้องเอฟซีปาดุงเบิร์สุขุสุขคนเนาะก็ยินดีตอนทับเข้าสู่ทองสนวนคือเก่าคือเดิมพุ่ยพ่น้องเลยเนาะอ่ะวันนี้กับทาสนวนกะมาอ่าคุยเนาะคุยเวียกับอ่าทาสามุพี่ยพิร้องเลยเพราะว่ามีทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นกะเลแนะนำทางสนวนมาเนาะ,ะเพิ่นได้ยินข่าวเนาะว่าทางครอบครัวทางสามุเนาะ,ะสิตัด เดืองอไพ่ผ้าเนาะถ้าไฟฟ้าเลยก็เลยให้ทัศนุนมาถ่ายมาทำเลยก็มาเคลียร์ให้หละเนาะอ่าเนาะ้องพี่น้องเลยอะจังไดก็ผู้ละเข้าไปโอเวอลมหรือว,ว่าไปถ่ายไปทำทางสามโเนาะกบปลาเสีเหตุเป็นจังไดพิพน้องเลยโดยก็คือคอยู่คนอยู่ซานอยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขามาก,ก็เห็นรถเห็นล่างพันยู่ทุกคนเลยเนาะ อย่างน้อยอย่างนอมาหนีผโ้ต้นไม้ต้นตอกขึ้นหกวันเลยนี่ยังได้เห็นยังพ่องบอลนี่พองบอลอ่ะสบายดีทุกจ้าไปให้ไปให้ไปให้มุนบอกกินข้าวนี่กินข้าวนี่ยนี่นี่เนาะมียังอันนี้หนามยังอันนี้นี่สติ๊กนี่สติ๊กบ่กินข้าวแม่มุนป้อนนุ่งนู่ฮะ เก็บข่าไว้ไว้ยิบข่าเก็บมันตอใส่ซค์100มเนี่อันยิบนีนหายแล้วฮะเกียนเันอีสังกะเอามาใส่เทเจาะอะไรกางอะไรด้วยก้างก้างค่ะนี่ก้างเอาไว้ให้ลูกจะดีกว่าเจ้าะอะไรจริงหน้อยสิไปกินได้ว่าดีๆดอกด้ว่าดีดีจำเองบอโอ้ Gin cạo gom yang nè nhắn yang kapan ngay hơi đi koboi koboi gin ek kauf sao <laughs> bò à khảo kaufhin To chào đa bò to chào padung nabo to chào là bò, chào mng pa mng là bò độ mng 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 ngam Vậy ngân อาธุจ่าก็ไปผ<ด> <lah. S 2> ู้เดียวอหัวธุจ่ากับธุจา่จามาหาก้องพี่ดาวามาหาป้าลุงพีิลาบาอาธุจ่าไม่นุพี่มาหาก้องพี่อาธุจ่าไมา่ใช้เป็นอย่าว่า, <c oughs> ากๆๆินกินกินเออเออฟางพิงฟางาวิสิญุกฟางวิสิญุกที่แบบมีคนมาอื่นเลยมีคนอยู่บ้างมีคนอยู่บ่อย อนอนพันมั้จ้ะอ๋อแล้วมันเป็นน้มีสยงอ่ามีคนอยู่บ้างมีคนอยู่บ้างเอ้าไผ่เอือ่อ่ามันอยู่ใกล้หูใช่ไมิสีสยกอ่ะโอ้ไพ่เอาปูปลามาเฮ็ดกินเองบ่ชื่อมาวันโอ้ชือมา 15, สิห่าพันสิหาพันกีบ 15, <000. S 1> สิห่าพันโอ้สิห่าพันด้จิกโตนะในชงโตอืมแพ่ข่าวเอ้า่นเงินไทยสามวันนี่ ใช้เนชิแห่มักลพอหลอดไปเนาะอันนี้นี่คือบุกเก็บนในขล้อขลาเนี่ยคอยบอกให้เก็บดีๆเตียงก็มีนั่งกินข้าวกินน้ำกับลูกคือบุกเก็บให้มันสะอาดเก็บกับข้าวไม่มนบ้าบอสโมก็อย่าทามเจ้าะเก็บแบบอืมอืมอืม กินง่ายอยู่ง่ายเจ้าเนาะกินง่ายอยู่ง่ายเดบอมักสต,ต็ตี้เต็ไตเม,มีนบ่ต่ชีวิตเจ้านี่ระว่างนะภรักผู้หญ่เพิินซอยกับอ่าชีวิตอ่าทุกมื้อนี้ที่เจ้าไปได้ร่อนหาเก็บของเก่าของเก่าเนี่ย ตัวไรมันดีตัวไรมันนั่นแย่กลัวกันตัวไรลำบากฮึดีวัดชองดีบัดชองอ๋อผู้ใหญ่ซอยก็ดีอ่าผู้ใหญ่โบซอยก็ดีผู้ใหญ่ซอยก็ดีแล้๋ยวก็ไปหาไปหากินเองก็ดีมันอิสระบ่เลยวันอะไรอืมไม่ต้อ่กันถ่ายแต่เพื่อนมาซอยกับจ้ามเพื่อนชีว์อืม <ผ>เ,เก็บเครื่องเก็บของสะอาดสะอางเน้นเจ้ากบผูนางผ้ากินกับลูกะอะไรสาดฉีกับเจ้าไปใส่ใช้สาดเชื้อน้เหม่อน้ำมันคอยซื้อมาให้เจ้านะ <ไป S 1> ฮะแพ้เอาไปปวดก็ไปไม่แล้วปวดโอ้ยเสียดายดิมันบดชุกมันบดชุกอะนะคือมียังมีงเลือดปนอยู่นะเอาออก ย,ยหนึ่งเข่าเองบ่นี่โอ้เดี๋ยวมาเดิกบ่เมื่อคืนเนี่ยฮะเอ,เอาคือมีผา่ามีเฟยให้ลูกนอนในเสด็กจะ้ะนอนดินอนดินอนโอ้เดือดไปเจ้าอันนะบ่ชุบบ่ให้ลูกกินนะชะโมเจ้านี่เอาให้ลูกกินดีๆแม่ เป็นปัญญาโรคาเลยละเนี <sweat for> <zos> ่ยอืมอืมเอยมมะพ้าวบล็อกลูดีๆเลยพิ่สิว่าาใส่เสียงจ้ะเออเอาให้เอาให้อ้าวมากินเองบ่เพิ่นเคยกินเองล้วไ่เอาเนาะโอ้ยเฮาบ่ตบัดเาเพิ่นมาให้ป้อนบ่เพิ่นอยากกินีดอก แช่บะมอนแช่บะโลเฮ้ยเพ็่อนอะโดยไปซะเบาเป็นเบาโดยใส่สุดจะอ,อย่างงามแท้เฮ้ยแพะหอยเก็บมาเก็บนะสักอยู่โบเก็บมาให้ลูกนุ่งนะบอสมูสักเาเห็นว่าเห็นมันงามเน่ยเจ้าเอามาให้ลูกน,นุ่งรดมันบ่ได้ได้สมลเลยอยเครื่องนิดหน่อยค่ะ จองก็ซ่อือใหม่เข้าบ่โอ้ใม่สิยังเข้าทิพย์เพาะลูกเขาใหญ่แล้วเนาะก็เคยเก็บมาแต่พี่เาสิเก็บบ่เม่นแหละบ่แม่นลูกอนาเบบาลูกเขาเสียชีวิตได้เขาทิพบ่สมมเสื้อผ้าแพ้หึเขนว่าบ่ยังแม่คือเสื้ออึแพนุ่งแท้ซ่แม่นี่าั่นนุ่งตัวใหม่้าันนุ่งตัวใหม่ขันนุ่งตัวใหม ขันเสื้อผ้าจะยังขานนุงเนาะป้าจักสําได้โอเอโอเออะเซ็ดเซดเหือเลเนาะแม่นบ e ่อืมเซ็ดละเซ็ดก็จนว่าลําเพิ่นเทมมีแต่นุ่งชุดเดียวชอง3มื้อช3มื้อนุงนะยังบ่ได้ซักแม่นบ่3มื้อนุงแตชุดเดียวอ่นก็นุ่งทุกั ผมแล้จนแถาได้เก็บเขื <te Liberty eye throat> ่อนหมดแล้วปได้ไมล่ะไปกินข้าวมันอิ่มนะมอนกินฮอตตู้วะลูกกินฮอตแถวบอกินฮอตบ้าแาวนะฮะเมื่อบออยู่ผู้เมื่อบอเป็นเมื่อเมื่อส่งเมื่อบอเมื่อบออําเด้อําอําหานอําเด้ฟอะคุณบ้าสมทงคำเข่าสัมคำเข่าผู้ใหญ่จะกพูด เนาะอย่าให้รูปเก็บกินะนานันติดผมฮะเดียเดียน่ะเก่งเขาเดี๋ยวก็หมดจื้อมวนบอยอยู่นนเมโมมวนเลยมวนบอยอยู่นนเมโมมวนโอ้บ่มือเบนลำตูู้ สิไปซอมหน่อยอ๋อไปดิดิสิเอากินได้เอาซอมไปขายน่ะกระดู่อยู่ใสสมอนะอยู่ไกลเตอะอะยุงหนน้ําแขนเจ้าหันามือเมืองน่ะโอ้ยสมอเอ้ยนะยุงกินลูก้กากดอยู่หันน่ะหมด อ่ะมื่อนนี้คอยเข้ามาถามมื่อวานนี้นนเนาะทางพระรักพระยัยเพิ่นเห็นในคลิปไพ่เด้ดเนาะเพิ่นก็เลยแนะ่ยน้ำคอยเข้ามามื่อนนี้ก่ะที่ได้ขอก็ว่าสิบ่เข้ามาได้มันช่วยเด้วมื่อนนี้สิบโมงเดีเลยวอะไรเข้ามาได้๋ยวเมื่อวานนี้คอยถามเจ้าความจริงเด้อสมุเด้อไพ่เด้อเท่บ่ แต่๋่วคอยจะถามเจ้าว่าแม่นบ่ว่าอันไผ่พระอันนะเจ้าบริสียให้เขาบ่าทำลุงมันอ่ะเราเสียเอาคือว่าอันถ้าพวกเราผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าอันเราว่าในคลิปไผ่ล้ะคอยก็บ่ฮู้ดอกคือว่าคลิปบ่แวซนสำหรับสมบูรณเพิ่นเว้าเมื่อวานแลยมันนี่ว่าเราเว้านะว่าเจ้าของไผ่น่ะสิตัดไผ่ถ้าเจ้าบ่มีเงินเสียให้ยว่ะเอาคงเขามาเอาน้ำมาเขาแบบ เขาแบบเป็นคนเสียเจ้าเคลียร์กันในไรอ่ะเขาเขาเล่าว่าขาไพ่เอนมึงกูเสียหายเด้อว่ะเขาว่าเออเสียก็เสียเขาว่าเขาก็บริสุทธิใส่น้ำเขาว่าวันนี้เราก็เสียบันฑบัณนี้นะคือเจ้าบอตกลงกันกับอันญมณีทาวน้องเตี้ยนี่อ่าเราใส่ไพ่เดี๋ยวให้เราเสียแต่ละเดือนเม่นบอกหรือว่าคนคงนะไรห่าง เขาเอาก้านชงคนเขาเอาเพราะว่าทำบุกเกี่ยวน้ำบ่าวบ่าน้ำไผ่บ่าน้ำเจาของไผ่หืมน้ำเมรีดิเอาเราบุกเกี่ยวยังกับแม่น้องมีเอาเราใช้หนังนองเขาโอ้แต่ละเดือนเราจ่ายให้เขาตลอดบัดน,นี้อันใดเจ้ากับป้าไม่หนีนนให้เขาใส่อยู่นี้อเอเอ,อืม เดี๋ยวมนี่คือวันเพิ่นตัดพื้นตัดไผ่จะบริถามเพิ่นบ่เขากับู้ื่นนี่ไม่ไม่ถาน้องเตี้ยบริยูว่าสามอหึเอาจะตื่นมาบเห็นเล่าด้วยวันอะไรเขาไปเบียดเราแล้วโอ้เรามานอนนี่นะบัดเดมเอะนะเดี๋ยวมนี่จกโมงเรามาแบบนี้สี่หามงมง คือได้ยินว่นาถ้าเราบอสเซียหหยน่ะเจ้าโค้ไพฟ,ฟาสิทัดไฟซาม,มูว่ะประมาณนี้แหละข่อยก็ยังบม่ได้ขับไปบึงคลิปอะไรได้เอียนเป็นแบบไรอันน่ะครังเม่ก็มีแล้วเขาเคยสิทัตกันเอาจักเรือนนอาบอสเซียหมูห้องห้องนี้เราบอกว่านี้ห้องกับหมูนี่ก็ เจ้านามาหูอียังข่อยถามตะกี้ก็บ่านใส่ไฟฟ้าเขาพีเนาะเจ้าบอกตะกี้เนาะอว่าเจ้าโค้งไฟฟ้านามาให้เสียบอกเจ้าบอกนะผู้ใดเดี๋ยวเจ้าขค้งไฟฟ้าผมเพิินมาเก็บอันประจําในหมู่บ้านนี่เจ้าหู้บอกเลยฮะจ้าก็บอกไปเรื่อยๆเอาตัวไหบอฉันเอาเงินไหนฮะเอาเงินเสียขาไพ่เด้อเนี่ยเจ้าไปเสียบ่ล่ะฮะก็ไปไปหาบอสู้ มันหมูเกี่ยวกับบอโซอันนี้เพิ่นมันขาดกับมันเจ้าของดินแล้วมันก็เกี่ยวกับเจ้าของไอผ่บานผูกกรรมมันเรื่องไผ่ผ้าเจ้าห้คนพิษสะพอจริจึงว่าโอ,อกันแล้วเจ้าห้คนพิษเราเราไเอาไม่ได้แล้วอะ่ะผู้หญิงไดสมโม่เอยไปเก็บไผ่ประจำหมู่บ้านโพนซิมนี่นะผู้หญิงคนเฒ่าใดๆเออเรื่องผู้หญิง <ถ au S 2> แต่ตัวแบบบัตรแจง้หนเขาน่ะเขาแรีนไปห้าบัโซบบโซแล้วแบบถุงน้องแล้วแบบบอบัจกระยาขวดจเองแล้ววะเขาเลยยาบนี่ยูุน้องภัยถุงน่องบสูบอ๋ออดูเจาเอาสีขวดอันกระโปงงามแบบวันนี้วันนี้ทางเราเน่ะพอดีเราก่อเือนดีแล้วเขาบอกเล่าวันนี้ต้าขันจุ๊บเจยง ไปจ่ายภัยนะบ่ต้องให้เฮาไปกับยายเด้อเจ้าไปเองโลดอ่ะกันเฮาไปน่ะอย่าคักว่าเอาน้ําเฮาเฮาจะบ่ภัยก็เฮาบอกเาบอกอันแม่น้องมีบ่อืมเฮาว่าคันคันสิเสียาภยหาเจ้าไปจ่ายเองโลดเฮาไปนะยเขาบ่เอานําเฮาอืเราก็จะไปเชียร์ หมดยังอีบาหมดคันอือแล้น่ะสิมีหมดมีแมงฮั่นแล้เจ้าก็เปื้อนเกินสมอยเออกินก่อนอ้าวอือเฮ้ยเฮ้ยกินน้ำยังกินน้ำบารดานบ่ ที่น่ะมันกล่องนคือบริตุมให้ลูกบ่ี่โอ้จเจ้าส่าง,งเห็ดเนาะบุกขีดบ่ายันลูกยังทองยังใช่ชเจ็บทองเจ็บแซงยังฮะมันชินเลนยตอนนี้ยังโมเป็นสมอยพายพักหน่ะอนุเกพุนขอย,ยานสามสิบเลยตี่เจ้านะนาฮะ เมนบ่เกิดเกิดปีเท่าไรพันกระเท่าไรฮะพี่ชมพันพ um> ี่ชมพันเช้าสองพันเต็มีหเนาะโอ้เจ้าคุดจืดอาไรมานึ่ปีพลายโบเจ้า่าไรเองโอ้อะไรเองเออเองบะเมียเจ้าโบบะเมีเตเจ้าโบบริโบบ่กะมีนแล้วว่าอยู่ อ mm ืมค่ะแต่ว่าบ่เงินเข้ากับหมู่จักปีจักเดือนหมู่จักตัวเองเกิดอือเฮาจื่อมดเราบอกทําเดียวเฮาจื่อมดบัดนี้สิเฮ็ดยมื้อนี้สิเยสิเมนเฮือนเมซานอืมปลนบ่มื้อนี้มากเมนไปตเบ่เอาจับไปจูไผิ่ม มีอยู่บ่เสียมโซ่เสียมซื้อนะเสียมคอไปหมดผู้ใดเอาไปจะบม่ได้ขายวะจะก็บวชข้นไว้ถเถือนเวลาเจ้าบ่าอยู่จะต้องเอาขึ้นไปไว้สมอยก็บรักษาไว้บ่แม่นว่าเจ้าสิปะไว้ตรุมตร่างไว้นี่ไผมาไผก็เอาไปจเจ้าบ่อยู่เด้เห็ุจังไรสมมตินี่พอสมมต เอยโบเคยถามเจาซูมือนี่ไปรดอยู่รดอยู่โ่ซูมือเวลาเที่ยงเราปอยู่ไปเ,ลเวลาบบมีเหตุอะไระไปวัดคือเกากะช่วงนี้บริสุทธิลงไปแล้วบริสุไปได้วัดนะมเถอกรเมือได้หิวกะขับจำไลยลงไปไปเห็นจากไหนไปหอนวัดไปกระฝนย่อว่าเข่าวมากกไม่จเจอามื่กินกับลางถอยฝนนี่แหละ เอาของกินก้อนเนื้อปลาล่างถ้วยให้เพ่นก่อนโอ้กินก่อนแล้วกลาล่างถ้วยให้เพ่นเลยอืไปล่างมือไปเดี๋ยวว่าเจ้าเข้าไปหาเพ่นเลยอันนี้เนาะเข้าหาพงออกไม่ออกอไปไปปลาล่างมือให้ลูกก่อนไปลาล่างมือไปลาล่างมือเลยอานหน้ากินข้าวเอ้าไม่ยังอาบน้ากินเขายังกเายังกรจนาเินินตินัยังกินเขายยังกระลักกระโลคอยมาจนมามืินติอันตีนน่ยยังบโมยากินข้าวอยู่ กินข่าวได้<ห>ดินนมนโมน,นี่นอนบ่บานเน่จะเาลูกนอนใช่หลบืบเลาเน่ยโ,โอ้ยสนสุดท้ายมาให้ลูกนอนอยู่แล้วบ,าาบ้านมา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 ม่จาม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 ้ามาหางามามามางามคือเก่ามา้าม่าสะอาดงอามตาคดดือา,ามอ่ามามามาาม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 าามมม ได้อยู่เนาะเฮือนกับเฮือนเจ้าได้เลยหัวหน้หนามาเลยหัวหน้ามาเลยเออกระยาดอกยหัวหน้านะ่ะหัวหน้ามาก,กับหัวหน้ายังไม่ได้เข้ามาได้สัส<น>ิม,มาจัดการนะน้ากันนี่แหละหัวหน้ากันเลยไปขับไปนอนเอาแต่เราให้ลูกนอนได้บ้านจงพ่อเ,เยพอยเสร็จมาหาบ่อน,นั่นโอ้สามโขี่ตัวเอ้ยว่า โอหเสียจังเลยะเนาะมาหนี้คอยมาหนิมึงกะมาสิซื้อแด้บ่โหสาเหตุซะเอา้าวสาเหตุเรื่องไพ่เรื่องพื้นอะไรคอยอยักถามไทยไปบอกแล้วถามแล้วบอกกับไพ่ไพ่เสียผู้เป็นรักเอ๋อคอยอยักถามาจะมีน้องมีมีแถวน้องเตี้ยพุ่นบาเสียโอเพราะว่ามีแต่เรามาเอาน้มเลย อืมข่อยหูย้แล้วสาเหตุมันเป็นแบบนี้ข่อยมาขีดเบิ่งคนเดียวเด้ออาจสิคิดว่าเออทั้ทงครอบครัวพอน้องมีเม่น้องมีนี่แล้วบมมีเงินเสียค่าไฟพฟ้าเม่นบอกเอาาอแบบว่าเออหลายเดือนคือเมเมถ่าลงเตียนี่แล้วเ,เอาเงินให้แต่ทั้งนั้นบ่ไปเสียม,มันก็มีส่วนได้สมอยจเรื่องน,นี้เขาก็บเรื่ออืมแต่ว่า ไปเจออย่างพวกแยกกันค่ากับเสียโลกไปตรงเหมาะมีเฮาไปยาเฮาอืมจะบอกเพื่อนช่วงครอบครัวนี้เพราะว่าเพื่อนใส่น้ำน้ำเจ้าอ่ะจังไรเดียวเขาจังไปถามเม่น้องมีเนาะมันเป็ดในอะไรม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าถ้าว่าโบเชียสมูสิตัดสินใจว่าแนวไรบาทนี่ยุติโม่หายใส่ไพ่เนาะอืมโม่หาตโต เพราะว่ามันเป็นยังมาแลบบ้วมันฉี่เี่ามันจะเกิดพื้นเกิดภัยในเฮือนบอกรือวันอะไรข้ากันมันฉีน่หนิงกันได้ในการใส่ใจ่ายภัยพื้นค่อยมาอ่านเมืองนะี่หลายคนใส่แต่ว่าใส่ภัย่จ่ายเพิ่นมันก็มีส่วนเพิ่นตัดสามเดือนเพิ่นตัดได้ไไสามเดือนยังมีส่วนโ,โคเพิ่นได้อยู่สี่เดือนหาเดือนใช่ไหมไนยังเนาะบาทเนี่ยึ อันไม่มาให้เต้าอ uh> uh> ุ uh ้มอืมให้เต้าอุ Thema ้มเลยมึงในเมฆก็มีนมมีนมโมนุเสือน้อยสมองก็ให้ลูกกินอยู่บ่โอ้โมาออกเด้เนาะออกอยู่บ่นอนพันดีอยู่บ่เมื่อคืนเนี่ยฮะพันไปอยู่พันวันอะไรคือแบบกินอย่นี้นอนกินโอ้ยมาเขียวบาดเทมามีคนอยู่บ่มีคนอยู่บ่ มือนตามาไัเอิ่นก็บ่มีไคอยู่เหรอจ้าละมือกำลังจะตอบเอาก็นอนอยู่ดีเนาะนี่แล้วเนาะเอาเอาวันนี้เต็มอยู่คนน่ะเรือนสารลานเต้นข่าวจ้าอยู่วัอนี้นะเออาอะจังไดค่อยว่าคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะสมมุตินะเรื่องไยเรื่องพื้นไพพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นทางพระรักพระยายพื้นไห่มาไทยมาทำป่กกะ ยังสงสารสมูค um, uh, si uh, uh ือ huh. ว oh. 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 ah uh ่าเนาะยังอินดูสงสารหาภัยนี่เพี่อหว่าทางเราคุณเลยจ้ะอืมเพราะว่าทางซมูนี่เบิด์ซิดแล้วเรื่องภัยเนาะอืยเพราะว่าอ่ามอบให้ทางผู้ใช้เพราะว่าเ้าก็บบริษูใ้มีทับไปตลอดดิอืมคัณะเปิดน้ำก็เ้าก็เปิดใสร็จตั้นแต่ลังก็แล้วน้ำอ่ะโดนโดนเปิดเสร็จแทงน้ำไหมโดนนานสำนัยเปิดเสร็จแทงน้ำโอ้จนหอนหาหกเดือนผมแล้วขนาด ขานาบอ,อมนลายสุโมงเติบบอคอยถามนะกะลายสติบอ,อ,อืมอ,อ,นนอ๋อจังไรชิ้นเครื่องทังนี่กะพุณแหละจนเริ่มข้าวอ้อออาวเนาะจังไรคลิมนี้ก็ถ้าสนองก,กันสิได้ จบคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่าโอลมกันเนาะเดี๋ยวไปปรึกซาหารลือทางครอบครัวแม่น้องมีบานนี้เนะาะเดเรื่องไพ่ผ้าของทางซาม,มูอีกทีนองเลยเนะาะเป็นจังไรอ่ะสำหรับคลิปนี้อสบายดีก่อนโดยสบายดีดยยดทุจา้าป้าดุง้งหกเปินดะไรอู้เป็นเม่นโมเ <laughs> <laughs> อาโอเคไปพีนองเลยมานี่กันเนาะ ท่านสนอกะมาคนเดียววันนี้กะคือเมื่อวานนี่กะว่าฉีถามเนาะแต่ว่าทางผพลรหญ่เพิ่งกะบอกทางสนองกะโมงอาสามโมงหรือสี่โมงเนี่ยเนาะเมื่อวานนี่เนาะทางสนองกะเลยบอได้ถามทางส a m o เพราะว่าทาง s a m o กะเดนรถออกไปขายกะลาดเนาะเมื่อวานนี้เนาะก็เลยวันนี้กะเข้ามาถามให้มันฮู้พี่น้องเลยแต่ว่าเดือยพายเดือยพื้นเนี่ยกะมีสามครอบครัวเนาะเป็นเพื่อนทางส a m o และกะ ทางมเมถาวรน้องเตี้ยเนาะแล้วก็ทางพอน้องมีเนาะที่ว่าใส่น้ำใส่ในอ่าน้ำสม,มุนไพพี่น้องเอ้แต่บ่หูอกอกว่าสาเหตุว่าภัยเป็นคนเสียเนาะรักๆพี่พี่น้องเอ้เอาจังไรคลิปนี้กะสีประมาณนี้ก่อนเด้อพี่พี่น้องเอ้พบพกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี